สวัสดีจ้ะ โอ้ยแม่น้อยเพิ่งตื่นได้ค่ะ ปวดหัวปวดข้อ ปวดคือเขาเป็นโควิด ปวดบีบบ่เศร้าเจ้าแว่นตาแฮะ ปวดแบบปวดบีบ บีบคือจังคีมหนีบนี่แต่ว่ามันมันบ่แม่นโควิด แต่ว่าอาการมันคือตอนแม่น้อยเป็นโควิดเลยคือมันปวดตลอดยี่สิบสี่มันบ่ปล่อยปวดกดแบบบ่ปล่อยมื้อเช้ากินข้าวเสร็จก็เอายาตัวนั้นออก แล้วก็เอายาอันอวดอนใส่สองเม็ดกินเสร็จแม่น้อยก็ไปเปิดเตียง พักนั่งพักข้าวหนึ่งแม่น้อยก็ไปเปิดเตียงให้มันร้อน แล้วก็บอกพ่อใหญ่ว่าฉันนอนก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน มานี่ก็เปิดเตียงแล้วก็ลงไปนอนแล้วก็ห่มผ้าให้เหือมันออก พอดีหมอโทรมาบัดทีนี้หมอบอกว่าเปลี่ยนยาใหม่ให้แล้วให้ไปเอาแม่น้อยก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าเดี๋ยวนอนก่อนบ่ไหวข่อยเจ็บแฮงข่อยนอนตื่นขึ้นแล้วอาบน้ำแล้วจังไปเนี่ยก็มาตื่นอาบน้ำแล้วบัดนี้แม่น้อยว่าสิเอาแบตลงมาใส่จักรยานแล้วก็สิเอาจักรยานไปเอายาพ่อใหญ่เลยว่าบ่บ่ข่อยไปส่งเจ้าสิไปเอาแต่ยาบ่ก็เลยว่าอือข่อยสิไปเอาแต่ยาแล้วก็กลับมาบ้านแล้วค่อยพาไปเอา แล้วบัดนี้หมอก็แจ้งมาว่า อันหมอที่ให้ยาแม่น้อยน่ะเขารับทราบแล้ว เขาเขียนใบยาให้ใหม่แต่ว่าเขาอยากให้แม่น้อยไปเอามาแล้วก็เริ่มต้นกินลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดส่วนในเรื่องของการแพ้ยาของแม่น้อยสิมีจดหมายมาบ้านอีกเทื่อนึงนะคะสิมีจดหมายมาชี้แจงแล้วก็อีหยังดอกอีกเทื่อนึงเมื่อคืนนี่แม่ตายก็ขอใบปลิวอันแม่ตายก็ขอซื้อยาก็ขนาดยาแม่น้อยก็ให้ไปเพราะว่าแม่ตายให้งานอยู่ในโรงพยาบาลมาโดนเนาะดูแลคนไข้แล้วก็ให้ยาคนไข้ได้พร้อม ก็เลยถามว่าแม่แม่กินร้อยร้อยสองร้อยหรือสี่ร้อยก็เลยว่ากินร้อยกินร้อยนั่งก็ไปเบิ่งนั่นเลยว่าเอ้าแม่เป็นโรคตับเขาให้คือยาเขาอันแม่เป็นปัญหาเกี่ยวกับตับอักเสบอยู่เขาคือให้ยาตัวนี้ยาตัวนี้ห้ามให้กิน มันบ่เหมาะสมกับคนเป็นตับ ก็เลยว่าเออมึงให้ข้อมูลก็เลยบอกว่าตายอ่านแล้วก็พิมพ์ข้อมูลมาไว้ให้แม่ เดี๋ยวมื้อใดที่หมอให้แม่ไปคุยเรื่องยาแม่สิใส่หมอ แม่ก็สิใส่หมอคือกัน แต่ว่ากูใส่เป็นภาษาสวีเดนบ่ได้ดอก แต่กูสิใส่เป็นภาษาไทยให้ล่ามแปล แม่ตายก็มีส่วนซอยแม่น้อยเด้ยังอันซับคำว่าอันแม่น้อยแพ้ยานี่แม่ตายก็เข้าพิมพ์มาให้แม่ยามมันคืนเลย ยกเทียงแก้ว่าคันเชสเนอร์ลิแต่ว่าพอชั่นลิแต่ก็คิดว่าหิมะมันปลิวมากคันมันแดดออกแล้วบ่ต้องห่วงดอก องศาติดลบแน่นอนคันมึงแดดสองมื้อแล้วนี่อืมมื้อที่แพ้ยาแม่ตายก็ฟ้าวส่งข้อความมาหา แม่บอกมันวางสี่เด้อภาษาน่ะ พิมพ์ทั้งภาษาสวีเดนให้พิมพ์ทั้งภาษาไทยให้ ตอนโทรคุยกับหมอน่ะ ตอนแพ้ยา นั่งค้นหาข้อมูล เอะเออเออ stop stop จักสิแล่นออกจักสิไปบ่ไปมึงน่ะเป็นยึกยักกูก็ยึกยักนำเนาะ ออกมาตอนเด็กน้อยเลิกเรียนพร้อมบัดนี้ โอ้ยเกิดมาในชีวิตก็มีครั้งนี้แหละที่แพ้ยาพี่น้องบ่เคยแพ้ยาอิหยังมาก่อนเลยในชีวิต อย่างทรมาน มันสิมีคลิปเกี่ยวกับการแพ้ยาแม่น้อยหลายคลิปก็บ่ต้องจ่มเด้อพี่น้องเพราะว่าบอกให้ฟังว่าอาการมันเป็นจั่งใดพี่น้องสิได้รู้เวลาเป็น ตอนนี้คือ ปวดหัวกับปวดบ่านี่สุดๆ เหลือไปเอายามาทดลองเฮาบัดนี้ แม่ตายส่งข้อมูลมาไว้ในโทรศัพท์ให้ในข้อความไว้ให้แม่น้อยแล้ว พอดีมันโทรมาวังแม่น้อยสินอนนี่ แม่น้อยก็เลยว่าเพิ่นเลยบอกว่าเดี๋ยวหมอเลยบอกว่าเดี๋ยวสิมีจดหมายมาทางบ้าน อาจจะได้นัดพบพูดคุยว่าซั่น เออ ก็ได้พอดีเหมาะเลยไอ้ตายข้อมูลมาไว้แล้วเดี๋ยวสิได้ คุยกับหมอ บ่ไหวค่ะ นั่งถามเขาอีกว่าหมอโทรมาบอกก็บ่โทรแล้วฉันถาเธออยู่เธอบ่โทรมา เธอบอกให้รอเดี๋ยวหมอสิติดต่อกลับฉันก็รอ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิได้ยาอันใดบัดนี้ อืมเปิดเพลงดิสโก้แท้เฒ่าข้อยฮอดแต่ได้ยินในหูนี่ว่า คือเปิดเพลงดิสโก้แท้ได้ยาแล้วพี่น้องข้อยสิรอดบ่ล่ะเพิ่นเปิดเพลงพี่น้องว่า แม่น้อยตัดผมสั้นบ่แม่นผมมันบ่เป็นทรงค่ะ มันยาวแล้วแม่น้อยก็เลยเหน็บหูไว้ซื่อๆ ก็เลยสิเป็นแบบนี้ เหน็บหูไว้ก่อนสิอดใจได้บ่ว่าสิบ่ตัด ได้ยาใหม่มาให้กินครั้งละเม็ด อันเก่าน่ะเช้าเม็ดแลงเม็ดแม่นบ่ล่ะมันแพ้บัดนี้ ตัวใหม่เป็น เทื่อละเม็ด มื้อละเม็ด สี่อาทิตย์ หลังจากสี่อาทิตย์แล้วพบหมอ ว่าเอฟเฟกต์จากการกินยาดีหรือบ่ดี ยาตัวนี้ราคา โอ้ก็เมื่อย ใจขาด ยาตัวนี้ราคาสามร้อย สามร้อยหนึ่งโครนยี่สิบสามเอเร่เนาะ ตีสวัสดสามร้อยสองโครนแต่ว่าแม่น้อยได้ส่วนลด แม่น้อยกระจายค่ายาแค่ เจ็ดสิบหกโครน เที่ยวที่แล้วหอบยามาน่ะเที่ยวที่ได้ยาแพ้มาที่แพ้ยานะ ทั้งเบิดห้าร้อยกว่า จ่ายไปเท่าไหร่ ร้อยกว่า แม่นมีส่วนลดข่อยก็ก็โอเคอยู่แต่ว่าข่อยบ่อยากได้แบบกินแล้วข่อยแพ้เข้าใจบ่ข่อยสิตาย แต่ว่าหมอก็บ่สามารถรู้ได้ดอก มันก็บ่แม่นความผิดของหมอ มันก็บ่แม่นความผิดของคนไข้เพราะว่า หมอก็บ่รู้ว่าเฮาสิแพ้เนาะ เฮาก็บ่เคยกินยาตัวนั้นบ่ล่ะ มาใหม่อีกแล้วบัดนี้ อันนั้นน่ะร้อยมิลลิกรัม อันนี้สามสิบมิลลิกรัมบัดนี้มาเบิ่งใหม่ โอ้ยกูละสิตายน้ำยานี่แหละ โอ้มันเขียนอันข้างหลังบ่ทันได้อ่านพี่น้องเขียนอันข้างแรกนะว่ากินมื้อละเม็ด กินถ้าว่าเรากินเวลาใดก็ให้กินเวลานั้นตลอดนะคะถ้าเรากินเช้าก็เช้าตลอดถ้าเรากินแลงก็แลงตลอดแม่น้อยสิกินแลงนี่เลยค่ะเริ่มเม็ด เริ่มเม็ดแรกแลงนี่แต่ว่ามันเขียนไว้ว่า กินอ่ะมื้อละเม็ดสี่อาทิตย์หลังจากสี่อาทิตย์ถ้าผลตอบรับยาดีหรือบ่ดี พบหมอก่อนถ้าสมมุติว่าผลตอบรับยาดี เดือนต่อไปบัดนี้อาทิตย์ที่ห้าให้กิน อันให้กินสองเทื่อเช้าแลงบัดนี้ให้กินให้ให้กินเป็นมื้อละสองเทื่อ ต่อมื้อ เขาเขียนอยู่ข้างหลังอีกอ่านบ่หมด มาลองเบิ่ง ยามันสิเป็นเม็ดสีฟ้าขาวบาดนี้พี่น้อง ใครเด้ยังอ่านหนังสือออกอยู่ว่าซั่นมันตายแต่ว่าอาการผะอืดผะอมก็ขึ้นเป็นบางช่วงพี่น้อง เพิ่งแพ้ยาทั้งขี้แตกมือแรกนะมือแรกๆนะ เมื่อขี้แตกได้กินบักขามเนาะ มากินก็บ่ได้เนาะปุ่นท้องที่ห้า นี่ก็ปุ่นท้อง พิจิตรเมืองพิจิตร ภาคกลางภาคเหนือพิจิตรนะ ป้าเพี้ยนพิจิตรมาทาง จ่ายค่ายาจนเกินแล้วแหละปีนี้ก็ได้ จนเกินราคาแล้ว มันเจ็บค่าเกินกำหนดแล้ว นี่เด้เขาเขียนไว้ ปีนี้แม่น้อยจ่ายอัน ปีนี้แม่น้อยจ่ายค่ายาไป สองพัน สองร้อย สี่สิบโคน ถ้าจ่ายพันสอง ก็จะได้ส่วนลด พบหมอฟรี แล้วก็สิได้ส่วนลดเปอร์เซ็นต์ของยานะคะ แต่ในกรณียาที่เราสิต้องกินแบบเป็นยารักษาโรคประจำตัวจั่งซี้มันก็สิมีเรท เปอร์เซ็นต์ยาลด ลงไปอีกจั่งซี้เนาะอย่างมื้อนี้แม่น้อยถ้าแม่น้อยบ่มีส่วนลดนะแม่น้อยต้องจ่ายไปสามร้อยสองโคนเนาะ มื้อนี้ก็ได้จ่ายไปแค่เจ็ดสิบหกโคนค่ะ ยาแต่ละเทื่อเนี่ยเขาจ่ายมาสิ เขาบ่คือบ้านเฮาเด้ เขาบ่ได้แกะยาแบบว่า ห้าเม็ดสิบห้าเม็ด จั่งซี้ให้เฮาเด้ มานี่คันสั่งยาก็คือสั่งยกล็อตเลย แล้วมึงเป็นกระปุกมึงก็เอาไปทั้งกระปุกบ่มีการแกะ ถ้ามึงได้เป็นห่อมึงก็เอาไปเป็นห่อถ้ามึงได้เป็นกล่องมึงก็เอาไปเป็นกล่องเนาะ อันนี้กล่องนี้มีเก้าสิบแปดเม็ด ประมาณสามเดือน สวีเลียเดนมาร์กว่าซั่นเขียนไว้ ผู้ใดอยู่เดนมาร์ก ยานี่สวีเลียเดนมาร์กเขียนไว้ เก็บบ่ได้ดอกเดียวอันท่านประธานยังบ่ได้เบิ่งเอาละแม่น้อยสิไปถอดเสื้อพักผ่อนเดี๋ยวมื้อแลงสิลองยาใหม่เดี๋ยวหลังจากลองยาใหม่มีเอฟเฟกต์หรือบ่มีเอฟเฟกต์แม่น้อยก็สิบอกพี่น้องอยู่เนาะค่ะขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงเป็นใยแม่น้อยนะคะบ่ว่าสิเป็นพลังเงียบหรือพลังที่ พิมพ์ขึ้นมาเห็นแม่น้อยก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้แม่น้อยเสมอค่ะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจ้า